ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Kitchen Stadium แห่งเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ เชฟผู้ท้าชิงของเราวันนี้นะครับ เป็น pastry chef สาวรุ่นใหม่นะครับผมจบจาก French Culinary Institute จากนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เคยทำงานในร้านอาหาร Anthos ร้านอาหารกรีกระดับหนึ่งดาวมิชลิน และยังเป็น Head Pastry Chef ในร้านอาหารชื่อดังอย่าง BLT ที่นครนิวยอร์กและประเทศฮ่องกงอีกด้วย เคยทำอาหารให้บุคคลสำคัญนะครับผมอย่างบิลคลินตัน ฮิลลารีคลินตัน เลโอนาร์โด ดิคาปริโอ และชาคริตแย้มนามครับ <laughs> นะจริงๆ ไปกินมาเลยนะครับผม วันนี้เธอมาที่ Kitchen Stadium แห่งนี้นะครับ มาเจาะจงท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กอาหารหวานเชฟไก่ของเรา เธอบอกว่าการแข่งขันวันนี้นะครับผมจะเป็นการแข่งขันศึกแห่งศักดิ์ศรีของผู้หญิงครับ และตอนนี้นะครับเธอก็พร้อมที่จะออกมาพบกับพวกเราแล้วครับผม ขอเชิญพบกับเชฟปุ้มครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาที่ Kitchen Stadium แห่งนี้นะครับผมเตรียมตัวมายังไงบ้างครับ
เต็มตัวมาเกินร้อยค่ะ เต็มที่ค่ะวันนี้
เราจะใช้เทคนิคอะไรเอาชนะเชฟไก่ในวันนี้ครับ
จะใช้เทคนิคการดึงรสชาติของวัตถุดิบมาเอาชนะเชฟไก่ได้ค่ะ
โอเคครับ โอ้โห ฟังอย่างนี้แล้วนี่แสดงว่าพร้อมมากๆ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปพบกับเชฟกระทะเหล็กอาหารหวานเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยเชฟไก่ครับ
และเธอผู้นี้คือเชฟกระทะเหล็กจาก Kitchen Stadium เวทีการแข่งขันทำอาหารระดับประเทศที่พร้อมจะต้อนรับผู้ท้าชิงทุกคน เชฟกระทะเหล็กอาหารหวาน เชฟไก่ สุดยอดเชฟกระทะเหล็กอาหารหวาน เชฟไก่ เชฟผู้มีเอกลักษณ์โดดเด่นในการผสมผสานวัตถุดิบที่หลากหลาย โดยไม่ยึดติดกับประเภทอาหารทั้งอาหารคาวและอาหารหวานได้อย่างลงตัว ด้วยประสบการณ์ทางด้านอาหารกว่า 20 ปี จบจากสถาบันการทำอาหารเลอกองดองเบลอจากประเทศฝรั่งเศส ผ่านการทำงานกับโรงแรมดังระดับ 5 ดาว
อาหารหวานก็หมายถึงการที่เราสามารถนำวัตถุดิบที่หลากหลายมาผสมผสานกันให้เกิดเป็นเมนูใหม่ๆซึ่งจะทำให้ทุกคนเนี่ยที่ได้ริมลองได้จินตนาการร่วมไปกับเรา
นี่แหละครับเชฟไก่สุดยอดเชฟนักดัดแปลงอาหารหวานที่พร้อมจะสู้กับผู้ท้าชิงทุกคน และในสัปดาห์นี้ท่านประธานก็ได้เกิดจุดประกายความคิดขึ้นมาว่า ผมจำได้ว่ามีวัตถุดิบชนิดหนึ่งที่นิยมนำมาเป็นส่วนประกอบในการทำอาหารนานาชนิดด้วยสีสันที่สดและมีรสชาติที่มีเอกลักษณ์ซึ่งมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากที่จะลองมาดัดแปลงเป็นอาหารหวานในวันนี้ผมอยากให้เชฟยอดฝีมือทั้งสองได้ลองเนรมิตวัตถุดิบที่ท้าทายชนิดนี้ออกมาเป็นเมนูชั้นเลิศให้ได้ลิ้มลองดูบ้าง
เชฟผู้ท้าชิง คุณมีอะไรจะบอกกับเชฟกระทะเหล็กไหม
วันนี้ขอพิสูจน์ข้อข้องใจในฝีมือเชฟกระทะเหล็กอาหารหวานค่ะ
และเชฟกระทะเหล็กล่ะ คุณมีอะไรจะบอกกับเชฟผู้ท้าชิงไหม
ขอให้เชฟปุ้มช่วยชี้แนะด้วยแล้วกันค่ะ
และวัตถุดิบหลักของเรา วันนี้ก็คือ วัตถุดิบหลักของเราวันนี้ก็คือ พริก
สำหรับวัตถุดิบหลักในวันนี้ก็คือพริกซึ่งเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่รสเผ็ดและมีหลากหลายสายพันธุ์ทั่วโลกแต่พริกก็เป็นวัตถุดิบที่ท้าทายสำหรับการปรุงอาหารหวานและในวันนี้เชฟทั้งสองจะรังสรรค์เมนูอาหารหวานจากพริกได้หรือไม่และจะน่าสนใจขนาดไหนกับการท้าชิงระหว่างผู้ท้าชิงเชฟปุ้ม และเชฟกระทะเหล็กอาหารหวานเชฟไก่กับเวทีการแข่งขันประชันฝีมือทางด้านอาหารอันน่าตื่นเต้นกำลังรอคุณผู้ชมอยู่ครับ การแข่งขันใน Kitchen Stadium เชฟจะต้องสร้างสรรค์อาหารจานพิเศษ 4 เมนูโดยมีเกณฑ์การให้คะแนนคือ 1. ด้านรสชาติความอร่อย 2. ด้านความคิดสร้างสรรค์และการตกแต่งจานให้สวยงาม 3. การดึงรสชาติของวัตถุดิบหลักมานำเสนอได้อย่างครบถ้วน
การแข่งขัน จะเริ่มต้น หน้าบัดนี้เอาเรคุซิน
โอ้โหวันนี้ครับผมไม่ธรรมดาจริงๆนะครับกับวัตถุดิบของเราที่มาให้มาประกอบใช้ในการแข่งขันทำอาหารหวานอย่างวันนี้พริกนะครับผมและพริกนะครับที่มาในวันนี้นะครับมีทั้งหมดนะครับ8ชนิดด้วยกันนะครับมีพริกหวานนะฮะพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูจินดาพริกหยวกพริกแห้ง พริก ฮาลาปิโน่แล้วก็พริกฮาบาเนโร่ด้วยครับ
มีพริกต่างชาติด้วยนะครับ
ใช่ครับผมเป็นพริกจากเม็กซิโกนะครับพริกฮาบาเนโร่แล้วก็ฮาลาปิโน่นะครับ
จริงๆขนมหวานเขาใช้พริกได้เหรอคะ
มันมีบางอย่าง
จริงๆแล้วเท่าที่เคยเห็นนะครับ ก็จะมีช็อกโกแลตรสพริก อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็วันนี้พริกที่นำมาทั้งหมดนะครับผม62 กิโลด้วยกันนะครับรวมเป็นราคานะฮะ 17,780 บาทครับ
พริกนี่แพง
นี่ฮะมาทางเชฟกระทะเหล็กของเรานะมีโอ้โหหลายพริกเลย
พริกชี้ฟ้า
พริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูสวนนะครับมีพริกหยวกพริกหวานมีฮาบาเนโร่มาด้วยนะฮะฮาลาปิโน่ก็เอามาด้วย
ครับมีฮาบาเนโร่ด้วย
รู้สึกเหมือนจะใช้กันหมดทุกพริกเลยนะครับวันนี้
ครับ
หรือว่าโกยมาก่อน
เดี๋ยว
ค่อยมาเลือกทีหลัง
หยิบมาก่อน
นี่พริกหวานนะครับหรือว่า bell pepper นั่นเอง
ซึ่งเป็นพริกที่ไม่มีความเผ็ดเลยนะครับ
ใช่ฮะ
แต่สีสวย
Scoville test นี่ไม่มี
แล้วกลิ่นหอมไหมคะ
ต้องเอาไปย่าง
ใช่กลิ่นอันนี้ถ้าไปเผาไปย่างเนี่ยจะหอม
ย่างให้เปลือกไหม้เลย
ครับ
กลับมา
ครับกลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงครับเชฟผู้ครับตอนนี้ก็กำลังวิ่งไป
เอาเพิ่ม
หยิบพริกเพิ่มนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าหยิบอะไรฮะ
พริกจินดาฮะ
พริกขี้หนูจินดาครับนี่
จินดากับพริกขี้หนูสวนมันต่างกันไหม
จินดาตัวเม็ดโตกว่า
เม็ดโตกว่าครับพริกขี้หนูสวนจะเล็กๆเผ็ดๆหอมๆ
แล้วก็จะเผ็ดน้อยกว่าครับพริกจินดานะครับ
อันไหนเผ็ดเผ็ดสุดเลยคะเนี่ย
เผ็ดสุดครับฮาบาเนโร่ที่มีอยู่ในนั้นนะครับ
ใช่ครับเผ็ดมากกว่าพริกขี้หนูถึง 15-30 เท่าเลย
แต่จริงๆแล้วมันมีพริกที่เผ็ดกว่าฮาบาเนโร่อีก
ใช่
เคยมาใช้ในรายการแล้วคือบุชโลเกียของอินเดีย
ใช่ครับ แล้วตอนนี้ที่เผ็ดที่สุดยังมีอีกนะครับ
มีอีกนะฮะ
Trinidad Scorpion Bush Tea อยู่ที่สหรัฐตรินิแดดโตเบโกนะครับเผ็ดมากกว่าพริกขี้หนูถึง 30 เท่าครับ
ตอนนี้นะครับผมทางเชฟผู้ท้าชิงครับเชฟผู้ครับตอนนี้มีพริกหยวกด้วยเหมือนกันนะครับตอนนี้ครับเริ่มแล้วนะครับผม
กรีก
พริกหยวกนะครับ
วิธีทำพริกหยวกคือกรีดกลาง
ครับผม
แต่จริงๆมันทำแบบยัดไส้ก็ได้ใช่ไหม
นั่นแหละฮะตัวอร่อยเลยครับ
ใช่นะครับนี่ดูวิธีครับเอาช้อนนะฮะใช้มีดกรีดแล้วก็เอาช้อนขูดเห็นไหมออกมาหมดเลยทั้งแกนทั้งเม็ดเลย
จริงๆความเผ็ดของพริกส่วนใหญ่อยู่ที่แกนกลางกับตัวเม็ดนะครับ
ผมฮะ
วันนี้น่าตื่นเต้นนะจะกินขนมหวานจากพริกครับ
นั่นน่ะสิ
นี่มาทางผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กนะครับเอาช็อกโกแลตนะครับผมนี่ครับเห็นไหมในช็อกโกแลตนะครับของทาง
เมื่อกี้เขาใส่พริกลงไป
เชฟกระทะเหล็กใส่พริกลงไปเลยเมื่อกี้น่าจะเป็นฮาปิโน่หรือเปล่า
นั่นสิครับ
ใช่ฮะเห็นขั้ว
สี
ใช่ไหม
ไม่เหลืองฮะ
สี
พริกชี้ฟ้านะครับ
พริกที่เห็นนั่นก็คือพริกที่คุณคิดบอกเผ็ดยาวนานนั่นคือพริกขี้หนูไทยนั่นเองล่ะครับ
โอเค
เขาเอาไปใส่ในช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ละลายรวมกันนะครับเพื่อทำเป็นไส้ช็อกโกแลตลาวานะครับในเมนูช็อกโกแลตลาวาพริกขี้หนูและทอฟฟี่พริกชี้ฟ้าล่ะครับ
อย่าเผลอเคี้ยวมากนะ
นะครับผม และคณะกรรมการของเราวันนี้นะครับผมพี่อิงครับ
สวัสดีครับ
และครั้งแรกกับรายการเรานะครับของเธอคนนี้นะครับน้องรถเมย์ครับ และแน่นอนที่สุดกรรมการที่ใจร้ายที่สุด
ใช่แล้ว
พี่บีอนันต์โรจน์ และวันนี้นะครับผมเป็นศึกอย่างที่ผมบอกเอาไว้นะครับผมว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของผู้หญิง
ครับ
นะอันนี้คุณรถเมย์คิดว่าไงบ้างครับวันนี้
จริงๆต้องบอกว่าผู้หญิงก็มีฝีมือในการทำนะวันนี้ต้องลองดูเพราะเห็นบอกว่า
ใช่ครับ
ครับ
เชฟกระทะเหล็กเองก็เก่งทางด้านขนมเชฟปุ้มเองนี่ก็ฝีมือค่อนข้างใช้ได้เลยใช่ปะคะ
ใช่ครับเพราะว่าทางเชฟ
ใช่แล้วครับ
เนาะ
กระทะเหล็กของเราเนี่ยจบมาจาก Cordon Bleu ปารีสนะฮะ
ครับผม
ซึ่งฝรั่งเศสนี่ก็ทราบอยู่แล้วเป็นเมืองหลวงของ
เรื่องขนมเลย
ครับ
ขนมในขณะเดียวกันทางเชฟผู้ท้าชิงหรือเชฟปุ้มเนี่ยนะครับก็จบมาจาก
ครับ
French Culinary School จากนิวยอร์ก
ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เป็นเครือฝรั่งเศสเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลักษณะรากฐานเนี่ยมาผู้หญิงเหมือนกันฝรั่งเศสเหมือนกัน
ครับ ครับ
ใช้พริกเหมือนกันจะเป็นสวยเผ็ดดูแค่ไหนเดี๋ยวต้องติดตามต่อ
ครับ
แต่ดูนิ่งมากเลยนะคะทั้งสองคน
ไปครับ
เอาละครับตอนนี้ดูสิครับโอ้ทางเชฟปุ้มนะครับเชฟผู้ท้าชิงผสมใหญ่
ครับ เชฟผู้ท้าชิงครับ
เอาฮะมีเนื้อมะพร้าวคั่วอัลมอนด์
เลยครับมีลูกเกดนะครับ มีกล้วยมีน้ำตาลทรายแดง
และ อ่านกำลัง
นั่นขาวๆ
นะครับมี
แล้วก็
คือ
มะพร้าว
ผงอัลมอนด์หรือเปล่าฮะ
มะพร้าวครับ
ขูด
คุณจะกินครับ
ครับผม
ในตอนนี้นะครับที่เราเห็นในภาชนะนะครับที่เชฟผู้ท้าชิงนะฮะผสมอยู่นะครับก็มีพริกหยวกนะครับที่เขาแกะเอาเม็ดพริกออกแล้วนะครับแล้วก็มีกล้วยนะครับแล้วก็มีมะพร้าวขูดแห้งมีแคนเบอรี่กับลูกเกดนะครับเติมน้ำตาลลงไปคลุกเล็กน้อยแล้วก็นำมายัดไส้ในพริกหยวกนะครับในเมนูเทมปุระพริกหยวกสอดไส้กล้วยละครับ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้
อันนี้
ย
นี่
สร้างสรรค์มาก
ใช่ไอเดียเก๋
เวอร์ชั่นของหวาน
เป็นหวานนี่คือลูกครึ่งหวานคาวนะ
ครับครับ
โอ้
สร้างสรรค์มากนะครับ
ครับผม
เหลือเวลาอีก45 นาที
เหลืออีก45 นาทีนะโอ้โหเวลาผ่านไปเร็วมาก
ครับ
นี่มาทางผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กนะครับเหมือนเป็นโยเกิร์ตหรือเปล่านะ
โยเกิร์ต
ใช่หน้าตาเหมือน
ฮะ
แล้วไอ้
โยเกิร์ต
น่าจะมีโยเกิร์ตแล้ว
เม็ด ที่ใส่
เป็น chocolate chip หรือเปล่าฮะ
น่าจะอาจ
น่าจะเป็นฮะน่าจะ
น่าจะใช่
เป็น
เป็นใน
นะครับ
ไปได้ เป็น
chocolate chip
ครับน่าจะใช่ครับ
ไปได้นะครับ เป็นผงเหมือนครับผม
คุณจะคิดครับ ที่เห็นนะครับผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กนะครับเขากำลัง ทำครีมชีสนั่นเองนะครับเขานำครีมน้ำตาลทรายฝักวานิลาแล้วก็ฟิลาเดลเฟียครีมชีสนะครับใส่ทุกอย่างก็ตีให้เข้ากันจนละเอียดนะครับในเมนูฮานาเบโลฟิลาเดลเฟีย
โอ้ฮา
อ๋อ ฮานาเบโลฟิลาเดลเฟีย
ฮาบาเนโรฟิลาเดลเฟียนะครับ
ก็คือชีสเค้กอะไรครับใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะอย่างทางเชฟไก่นี่อย่าลืมนะครับว่าเวลาเขาตกแต่งอาหารหรือเขาดัดแปลงอาหารออก
เค้ก
ครับ
มานี่สุดยอด
ใช่ครับ
นะครับผม
นี่ทางผู้ช่วยควักพริกเหลืองขึ้นมาฮะ
พริกชี้ฟ้า
นี่ พริกชี้ฟ้าเหลืองนะครับวันนี้
พริกชี้ฟ้าเหลืองครับเป็นเม็ดใหญ่นะครับ
ครับผม ตอนนี้มีอุบัติเหตุนิดนึงนะครับผมรู้สึก
โอ้
เรียบร้อยไปแล้ว
ว่าทางผู้ช่วยของเชฟผู้
เลือดไหลแล้ว
อันนี้เป็นเรื่องปกติฮะ
ท้าชิง เลือดไหลแต่ว่ามีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนะฮะได้มี
ฮะ
ครับครับ
ติดพลาสเตอร์ไปแล้ว
ฮะ
นะครับ
แล้วก็สังเกตไหมฮะว่าพอรู้สึกว่ามีบาดแผลปั๊บเนี่ยเขาจะงอนิ้วขึ้นมา
งอนิ้วเลย
เพื่อเป็นการห้ามเลือดไปในตัวนั่นเอง
ครับ
นี่เชฟกระทะเหล็กเอา
นี่มาแล้วทางอันนี้พริกชี้ฟ้าของเราเหมือนกันนะทางเชฟกระทะเหล็ก
พริกชี้ฟ้า
โอ้ชิมกาสวยนะฮะนี้
พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ
ครับผมสวยครับ
ฮะ
นะมานี่หั่นเป็นป้องๆนะครับแล้วยิ่งวันนี้นะครับผมทางเชฟไก่เชฟกระทะเหล็กนะครับผมเขาเรียกว่าโดนขอแบบว่าพิสูจน์ศักดิ์ศรีแล้วก็ฝีมือ
อืม
ฮะ
ของเชฟกระทะเหล็กอาหารหวานหน่อย
ครับ
นะครับผมวันนี้ดูเชฟไก่ active มาก
ต้องมีการเชือดเฉือนกันเกิดขึ้นนะครับวันนี้
ครับ
นะครับผมคือยังไงฉันก็ต้องปกป้องตำแหน่งของฉันไว้ได้
ก็เชือดเฉือนกันมากครับเนี่ยครับ
ครับผม เอาละครับตอนนี้
ข่าวเท่านั้น
ใช
ครับทา
่
งผู้ช่วยของเชฟปุ้มนะเชฟผู้ท้าชิงนะครับต้องมีการออกมาน
ก็พัน
ปฐมพยาบาลฮะ
สงสัยเลือดออกเยอะ
อก stadium นะครับผมเพื
โอ้โห่
อมาปฐมพยาบาลนี่เพราะแสดงว่าท่าทางแผลน่าจะลึกเหมือนกัน
ถ้าทางจะลึกพอสมควร
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
นะครับผมแต่ด้วยสปิริตของความเป็นเชฟครับผมไม่เคยหยุดครับทำต่อจนเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันที่โรงพยาบาล
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
ครับ
โอ
เอาละครับ
้
ตอนนี้
อ่า
กลับมาทางเชฟกระทะเหล็กนะเชฟไก่สีสวยเชียวนะฮะตอนนี้
ฮะ
น่าจะเป็นที่เอาพริก
ออกสีเป็นโอโรส
bell pepper พริกหวานครับไปปั่นกับนมใน
พริกหวานไปปั่น
ครับครับ
เครื่อง Thermomix นะนี่คือไม่แน่ใจว่าผสมอะไรเข้าไปอีกนะครับแล้วก็เอา
ครับ ครับ
คงมีนมนะฮะ
ตะกร้อมาตีครับ
คุณจะคิดครับ ตอนนี้นะครับเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับได้นำเอานมครีมน้ำตาลโป๊ยกั๊กวานิลานะครับแล้วก็กรองนะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาไข่กับแป้งนะครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็เอาพริกหวานปั่นกับนมด้วยนะครับแล้วก็ใช้ไม้พายคนนะครับคนไปเรื่อยๆจนจับตัวเป็นเนื้อสังขยาข้นๆนะครับในเมนูซูเฟลพริกระฆังสยามซันเลละครับ
ครับ โอ้โห
ซุปเปลพริกสยามซันเรย์
เปลพริกระฆัง สยามซันเดย์
เหมือน
อ๋อซันเดย์เหรอฮะ
ใส่พริก
นะฮะ
ซันเรย์ครับซัน
อืม
sun ray อ๋อ sun
สยามซัน
ซันเร
ray ต่อ
เรย์เป็น
ย์
แสงอาทิตย์
แสงพระอาทิตย์
ใช่
นะฮะ
เนี่ยนะฮะ
เป็นเครื่องดื่มชิ้นหนึ่งที่คนไทยคิดค้นขึ้นนะ
sun ray
แต่เขา
นะ
ครับ
ก็ให้สี
ครับผม
ครับ
สวยนะคะ
ฮะ
มาแล้ว
มาแล้วกลับมาที่เชฟผู้ท้าชิงเชฟปุ้มครับไปหยิบอะไรมาเอ่ย
นี่ไปเอาอะไรฮะ เนื้ออะไรที่ คืออะไร
มะม่วงเมื่อกี้ปะคะ
มะม่วงใช่เป็นมูสมะม่วงเมื่อกี้นี่แหละครับผม
มะม่วง เป็นไปได้ ทำเป็นพูเรเข้าไว้
ใช่
น่าสีสวยนะครับ
แล้วน้ำดอกไม้นี่จะให้ความหวานนะหวาน
โอ้ย
ฮะ
หวานแล้วก็
เบาๆแบบ
หวาน
หอมหอม
สดชื่น
หอม
นะหอม
สดชื่นแบบ
เอาละครับตอนนี้นะฮะก็เอามะม่วง
นะฮะ
อ่ะ
ที่หั่นเป็นลูกเต๋ามานะครับผม
อุ๊ยใส่อะไรคะ
แล้วก็ใช้น้ำตาลฮะ
แล้วก็น้ำตาลลงไป
คุณจะคิดครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับที่เห็นนั่นคือซอส spicy มะม่วงนั่นเองนะครับส่วนผสมก็จะมีมะม่วงนะครับแล้วก็มีน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็ยังมีครีมเฟรนช์นะครับแล้วก็ต้มจนข้นแล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าซอยผสมนะครับมีน้ำมะนาวเล็กน้อยนะครับเขาบอกว่าเป็นซอสที่มีรสชาติหวานของมะม่วงและมีความเปรี้ยวของมะนาวแล้วตัดความเผ็ดของพริกชี้ฟ้าในเมนู spicy pudding ละครับ
อ๋อ spicy pudding นะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าทางเชฟผู้ท้าชิงเขาจะทำได้ดีไหมกับเวที
อ๋อที่ พุดดิ้ง ครับ
Kitchen Stadium ของเรา
ทางด้านผู้ท้าชิงสุดยอดเชฟอาหารหวานระดับประเทศก็ได้งัดเอากลเม็ดเคล็ดลับพริกแพลงสูตรอาหารหวานเพื่อทำให้วัตถุดิบอย่างพริกกลายมาเป็นเมนูอันล้ำเลิศแต่ศึกการแข่งขันของเชฟหญิงทั้งสองจะดำเนินไปอย่างดุเดือดแค่ไหนและใครจะเป็นผู้ชนะช่วงหน้าห้ามพลาดครับ